สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแม่บ้านภาทำอาหาร จะแบ่งปันการทำขนมชั้นค่ะ สวยๆแบบนี้ทำง่ายมาก เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมก่อนนะคะ มีแป้งมันสำปะหลังค่ะ แป้งข้าวจ้าว หัวกะทิ น้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็สีผสมอาหาร ถ้าหากเราจะใช้ใบเตย เราก็สามารถที่จะคั้นใบเตยสดก็ได้ หรือเราจะใช้กลิ่นใบเตยก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีทำกันเลย ขั้นแรกเราจะใช้แป้งทั้งสองชนิดนะคะ มาผสมกัน เดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปให้นะคะเราต้องคนส่วนผสมของแป้งให้เข้ากันก่อนนะคะ คนส่วนผสมของแป้งให้เข้ากัน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมน้ำกะทิกับน้ำตาลนะคะ เราจะใส่น้ำตาลเข้าไปประมาณ 800 กรัมนะคะ ไม่ถึง 1 กิโล แต่ถุงนี้มันจะจุได้ 1 กิโลนะ แล้วก็กะทิ 1 ลิตรนะคะ เราจะผสมกะทิกับน้ำตาล แล้วก็เกลือเข้าด้วยกัน จนน้ำตาลละลายเข้าไปในกะทินะคะ ไม่ได้เอาไปตั้งไฟนะคะ เราจะคนค่ะ คนไปเรื่อยๆ จนน้ำตาลของเราละลายเลยนะคะ นี่นะคะ เราคนจนน้ำตาลเราไม่ได้ยินเสียงน้ำตาลแล้วนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันกับกะทิเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาผสมกับแป้ง ทีละน้อยนะคะ นี่คือเคล็ดลับเลย ก็คือว่าเราจะค่อยๆนวดแป้งไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำตาลเติมกันน้ำกะทิที่ผสมน้ำตาลไปเรื่อยๆนะคะ เราจะผสมไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆเหยาะไป แล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือเคล็ดลับเลยนะคะ ขนมของเรา จะเหนียว นุ่ม มากๆเลยนะคะ เราจะค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำกะทิที่เรามีอยู่ทั้งหมด หมด ลงไปในแป้งนะคะ ผสมลงไปในแป้งเลย ทีนะคะ ต่อเนื่อง 5 นาทีนะคะ เราจะค่อยๆเติม น้ำกะทิไปเรื่อยๆ แล้วเราก็นวดนะคะ ทำแบบนี้ซ้ำๆ จน ทุกอย่างไปผสมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่อยๆใส่ เราจะค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆค่อยๆหยอด น้ำกะทิของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
มันเล็กจิ๋ว เทียนจิ๋ว
เราจะค่อยๆทยอยใส่น้ำกะทินะคะ ให้หมดนะ นี่นะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วแป้ง น้ำกะทิ น้ำตาลก็จะเข้ากันแบบนี้นะคะ เนื้อต้องเป็นแบบนี้นะคะ ขนมของเราถึงจะออกมาสวยแล้วก็เหนียวนุ่มนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลย หลังจากนั้นเราก็จะมาแบ่งใส่สีนะคะ วันนี้เราจะทำอยู่3สี เราจะใช้สี ม่วง นะคะ ดอกอัญชัน แล้วก็ ใช้ใบเตยนะคะ เราจะใช้สีใบเตยก็คือสีเขียวเนาะ แล้วเราก็จะใช้กลิ่นใบเตยด้วยนะคะ เราไม่ได้ใช้ใบเตยเป็นแบบ คั้นสดนะคะ แล้วก็เราก็จะมีสีชมพูด้วย เป็นสีผสมอาหารทั้งหมดนั่นแหละนะคะ เราจะต้องแบ่งอัตราส่วนให้มันเท่าๆกันก่อน นะคะ ในระหว่างที่เรากำลังผสมสีนะคะ เราก็จะมานึ่งตัวพิมพ์ก่อนนะคะ เราจะทำเป็นดอกไม้แบบนี้เลย นะคะ เป็นพิมพ์ซิลิโคนค่ะ เราจะนึ่งให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ให้มันร้อนก่อน นะ เราจะคนส่วนผสมของแป้งให้เข้ากับสีที่เราใส่ลงไปก่อนนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ ทุกๆครั้งในการที่เราจะหยอด ขนม เราก็จะต้องคน ทุกครั้งนะคะ เผื่อว่ามันตกตะกอนนะคะ เราจะต้องคนมันอีก แล้วค่อยหยอดขนมนะคะ สีนี้สวยจังเลย สีม่วง ดอกอัญชัน ถ้าหากว่าเราใช้สีผสมอาหารน่ะ สีขนมของเรา มันจะคงที่นะคะ สีของเรามันจะคงที่อัตราส่วนเท่าไหร่มันก็จะเท่านั้นเลย แต่ถ้าเราใช้ใบเตยคั้นสด หรือว่า ดอกอัญชันจริงๆ สีเราอาจจะไม่ได้แบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นสีชมพู เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะหยอด ตัวเกสรก่อนนะคะ เป็นจุดเล็กๆตรงกลางนะคะ ทุกครั้งที่เราจะหยอดขนมเราจะต้อง คนก่อนทุกครั้งนะคะ เลอะไปนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร ตัดเยอะมันเลอะ
เราจะนึ่งประมาณ 7 นาที นะคะ เมื่อครบเวลาแล้วเราก็จะหยอด ชั้นต่อไปเลยนะ ในทุกครั้งที่เราจะ ก่อนที่เราจะหยอด เราจะต้องคนแป้งทุกครั้งนะคะ เราก็จะนึ่ง 7 นาทีเหมือนเดิมนะคะ เราจะ เมื่อครบเวลาเราจะหยอดชั้นต่อไปเลยนะ ทุกครั้งที่เราจะหยอดขนม เราจะต้องคนแป้งของเราก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งมันนอนก้นเนาะ เมื่อเราหยอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนึ่งอีก 7 นาทีเหมือนเดิมนะคะ เราจะใส่ชั้นต่อไปเลยนะคะ
ชมพูน้อยน่ะ
นี่ ต้องใส่สีม่วงเพราะอันนี้มันก็เป็นสีชมพู พอ อันนี้ล่ะใส่ยัง
ยังเลย
เราจะนึ่งอีก7 นาทีเหมือนเดิมนะคะ
ดูก่อนมันสุกไหม
สีอย่างสวยมากๆเลยดู
ต่อไปก็สีขาวอย่างเดียวเนาะ
เหลือชั้นสุดท้าย เราจะใส่สีขาวลงไปนะคะ และนึ่งอีก7 นาทีก็จะเสร็จแล้วนะคะ ทุกครั้งที่เราจะหยอดขนม เราจะต้องคนก่อนทุกครั้งนะคะ อันนี้ต้องขอย้ำเลยนะ เราก็จะนึ่งอีก 7 นาทีเหมือนเดิมนะคะ
จะพอไหมหรือจะเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง
พอแล้วมั้ง หรือเพิ่มได้ไหม เพิ่มเลย
เสี่ยงแล้วนะ นี่จะใส่แล้วเหรอ
ยัง
1 2 3 4
รอบนี้เราจะนึ่ง 10 นาทีนะคะ นี่ ขนมเราก็เสร็จแล้วนะ สวยมากๆ เราจะต้องรอให้เขาเย็นนะคะ ถึงจะออกจากพิมพ์ได้เนาะ นี่ค่ะ ขนมชั้นของเราก็เสร็จแล้วนะ ทำไปวัดนะ ก็มีความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะคะ ทำไปทำบุญเนาะ เนี่ยค่ะ สวยจริงๆ กินได้นะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแม่บ้านภาทำอาหารด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ